สวัสดีค่ะ มาพี่น้องชาวนาอยู่แบบชาวนาพี่น้องมา ก็จะขออนุญาตในการทำงานเนาะ ทำงานตื่นเช้ามาสิทำอีหยังมาเบิ่งพี่น้อง นี่ก็เป็นถังน้ำเนาะ เขาก็เปิดน้ำลง มื้อเช้าพี่น้องฝนตกบึมบำบึมบำ พากันนอนหลับดีพี่น้อง สวยแล้ว ประมาณ6 โมงเช้าเนาะ ฝนตกค่ะ มาพี่น้องภารกิจเพื่อสิมากัน ตอนเช้าๆก็บ่มีหยัง มีลูกสองคนเนาะ มีลูกชายกับลูกสาวค่ะ ก็จะเตรียมตัวอาบน้ำไปโรงเรียน เพิ่นก็เฮ็ดภารกิจเพิ่น เราก็คอยดูแลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่แหละ หนูก็หลังที่จากที่พาลูกเฮ็ดทำกับข้าวหรือว่าดูแลเพิ่นในเรื่องให้เพิ่นไปโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ ให้เพิ่นไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็มีถังนะ ถังน้ำพี่น้อง ก็จะมีน้ำยาพี่น้อง น้ำยาล้างจานนะคะ ก็ตอนเช้าๆก็พาลูกแล้วแล้วก็มาดูแลภาระเจ้าของพี่น้อง ภาระเจ้าของก็คือล้างถ้วยล้างชามเนาะ ล้างถ้วยล้างชามไปซะก่อนพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ชาวนาสิพาเฮ็ดอิหยังแหน่ ในช่วงมื้อนี้เป็นช่วงวันหยุดของการสร้างรายได้เนาะค่ะ เป็นชาวนานำสร้างรายได้หากิน หากินเช้า เช้าเย็นเนาะ เช้าเย็นเนาะ หาซื้อหา ก็ไปหาสร้างรายได้ช่วงเว้นว่างจากการทำนาพี่น้อง อาชีพหลักคือแต่ละปีหนึ่งคือทำนาพี่น้อง ก็นี่แหละ เป็นการล้างหลังบ้านนะพี่น้อง ครัว เบิ่งลูกสาวเอาขี้มิ้นหม้อมาติดไว้หั่น พากันเล่นอีหยังบุ บ่ทันได้ทาสีดอกพี่น้อง ข้างหลังครัวก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ อยู่แบบบ้านนอกบ้านนาบ้านอีสานของเราเลยค่ะ ก็ตรงนี้เป็นประตูข้างหลังออกมาเนาะ ปูนตรงนี้หนูบ่ทันได้ลาดพี่น้อง ลาดไปนี่น้อยๆ ทางนี้บ่ทันได้ลาดจ้ะ ก็จะมีกองดินอยู่ข้างหลังนั่น ก็จะเอากองดินนั่นทยอยใส่ไปนี่ให้เพิ่นสูงเป็นชั้นลงไป พู้นก็เป็นแปลงผักพี่น้อง ที่ถ่ายให้ไปหว่างวันที่ได้หญ้าออกก็เป็นบริเวณนี้แหละ ได้หญ้าทางหลังทางนี้ก็จะเป็นรกรุงรังอยู่พี่น้อง หญ้าขึ้นกำลังก็จะทยอย ทยอยไปเนาะ ทยอยดูแลไปตามภารกิจชาวนาอยู่เนาะค่ะ ก็อยู่พื้นเพเป็นแบบนี้นะคะ ก็มาดูด้วยกันเลย เสียข้างในเป็นสีขาวพี่น้อง เป็นสีออกเทาๆแน่ วันนี้ก็ย้านสกปรกเนาะ กลัวว่าจะสกปรก ก็เอาใส่เสื้อดำออกมาใส่ทับไว้พี่น้อง สกปรกอยู่เดะ อยู่นำบ้านเฮานำภาคอีสานเฮา เป็นดินเป็นโคลนเลยเนาะ บางทีทำอิหยังก็ทำฟึดๆๆๆไปเลยเนาะ บ่ได้ห่วงว่าจะดำบ่ดำเนาะ เสื้อผ้านี่ รู้สึกว่ามันดำอยู่ดอก ดำคัก บางตัวก็ซักบ่ออก บางตัวก็ใส่บ่อยมากบ่อยมากจนแบบถ้าดำจนว่าช่วงมีเลี้ยงวัวเนาะ ช่วงหนึ่งเลี้ยงหมูพี่น้อง ช่วงหนึ่งเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เลี้ยงวัว ก็รก เสื้อผ้าชุดนั้นก็ได้ลุยพี่น้องลุย ต้องไปเกี่ยวหญ้าหอบหญ้า เสื้อผ้าชุดนั้นก็คือได้เอา ได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดำ ดำ ดำมากเลย หอบนี่ หอบดินหอบโคลนเลย คนใช้กันในการหาหญ้า ได้หญ้าจั่งซี้ต้องใช้เครื่องเนาะ ในช่วงนี้ล่ะ ช่วงหญ้า ช่วงข้าวกำลังใหญ่นี่ หญ้ากำลังใหญ่พี่น้อง ก็ลงลุยลงตัดเนาะ นี่ เสื้อตัวข้างใน กางเกงตัวนี้คือกันพี่น้อง ดำเด้นี่ ทำปื้อๆ ปื้อๆ เด้ จุดๆๆๆ ด่างๆ นะคะพี่น้อง ขออภัยนะคะ กับการสวมใส่เสื้อผ้าบางทีก็จะสกปรกเนาะ ก็สกปรก เพราะว่าชาวนาพี่น้องก็พยายามสะอาดอยู่เด้ พยายามดูแลรักษาทำความสะอาด ก็มีการนำเสื้อผ้ามาแช่ไว้ แช่ด้วยน้ำยาฟอกความสะอาดออกเนาะ แช่ไว้แล้วก็แปรงซักถู บางทีการตากผ้าบางทีด้วยความเร่งรีบเนาะ ด้วยหน้าที่เนาะ พร้อมกับแสงแดดที่เราเผชิญมาเนาะ เร่งรีบก็พาตากเลยพี่น้อง บางเทื่อราวข้างฮั้วนั่นแหละ พาตากเลยพี่น้อง <laughs> นี่แหละ บ่ค่อย ถ้าสิบอกว่าสกปรกก็สิยอมรับพี่น้อง แต่ว่าด้วยภาระของเราเนาะ ด้วยหน้าที่ของเรา ก็ขอออกตัวนะคะ ขอออกตัวเลย ทำอ่างล้างจานไว้ทางหลังอยู่ค่ะนี่ ทำเป็นปูนไว้แล้วก็ทำเองเด้พี่น้อง ค่อยๆ ทำ ทางนี้ก็บ่ทันได้ลาดพื้นพี่น้อง บ้านบ่ทันได้ลาดพื้น ลาดพื้นไปแล้วขออภัย แต่ว่าบ่ทันได้ใส่กระเบื้อง ก็ค่อยๆ ทยอยใส่ไป หาเงินนำพี่น้อง หาสร้างรายได้นำ สร้างรายได้ เก็บเงินทีละหน่อย ซื้อกระเบื้องก็บ่มีเงิน บ่มีเงินจ้างเพิ่นดอกพี่น้อง ว่าคิดว่าคาดว่า ก็ซื้อทีละหน่อยเนาะ ซื้อเทื่อละหน่อย ซื้อปูน ซื้อทราย ซื้ออิฐ ซื้อกระเบื้อง การพื้นปูกระเบื้องก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มีปูน มีปูนเป็นหลักเนาะ แล้วก็มีปูนแล้วก็ใส่มีทราย ต้องใช้ทรายในจำนวนที่หลายเนาะ ใช้ทรายจำนวนที่หลาย น้ำหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำสองพี่น้อง ล้างถ้วยชามไว้กินเนาะ บางเทื่อก็ช่วงนี้กำลังลูกกำลังโตแล้วพี่น้อง ลูกชายก็จะไปอายุอยู่ประมาณ 10 ปี 10 ปีสิเข้า 11 ปีเนาะ ลูกสาวก็อายุ 6 ปีค่ะ เข้า 6 ปี อยู่ ป.1 ลูกชายอยู่ ป.5 ค่ะ ก็ช่วยดูแลเนาะค่ะ ครอบครัวเราก็อยู่ประมาณนี้แหละ ช่วงเช้าๆ นะคะ มาพี่น้องมา ล้างถ้วยชามแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้มาชมในการล้างถ้วยล้างชามบ้านอีสานของเราค่ะ ก็จะไปกวาดบ้านถูบ้านต่อนะคะ มาสวัสดีค่ะพี่น้อง มา ว่าจะเข้าไปทำความสะอาดในบ้านก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาไปเบิ่งครัวแล้ว บัดทีนี้เตาแก๊สดำปื้อๆ อยู่พี่น้อง มา พาไปทำความสะอาด ว่าเป็นหยังคือแก๊สเบิดเร็วแท้พุ่นล่ะ นี่แหละคือสาเหตุ ก็คือเราบ่ได้เบิ่งเพิ่นว่าเป็นอิหยัง นี่ล่ะ มาพี่น้องพาไปเบิ่งนำกัน เตาแก๊ส ใช้เตาแก๊สจั่งซี้เลยเด้พี่น้อง ตอนแรกก็จะเป็นการค้าขายเนาะ ขายตำบักหุ่ง นึ่งข้าวจั่งซี้เนาะ หนูเลยได้มีเตาแก๊ส ขออนุญาตนะคะ ในการล้างแก๊สพี่น้อง แก๊สหุงต้มขนาดใหญ่เนาะ ใช้เตาขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นหยังคือใช้จั่งซี้ เพราะว่าหนูมีอยู่แล้วเนาะ หนูก็เลยบ่ได้อยากใช้ตั้งโต๊ะพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะ อยู่แบบมีแนวใดก็ใช้แบบนั้นเนาะ นี่มาขูดสนิมออกพี่น้อง พอเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วพี่น้อง นี่ ตามที่ช่างว่า เราบ่ได้ทำความสะอาดเพิ่น นี่ อายุของเตานี่ก็อยู่ได้ประมาณ 6-7 ปีแล้วพี่น้อง สนิมเกาะเต็มเลย หนูก็มีแต่ให้ลูกชายเนาะ ลูกชายทำ แม่ก็ ลูกชายก็ทำนำ แม่ก็ทำนำ ลูกก็เฮ็ดไปทั่วลางเทื่อ หนูก็ด้วยความเร่งรีบนี่ ก็ไปสร้างรายได้เนาะ ทำ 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 ทำกินอย่างเดียว บางทีก็บ่ได้เช็ดดอกพี่น้อง ทำแล้วก็แล้วไปเลยเนาะ ทำความสะอาดช่วยกันเลยเด้อค่ะ ใช้มีดเลยเนาะ อันนี้เป็นมีดเก่าๆ ห่างๆ ตอนเลี้ยงหมูพี่น้อง น้าเพิ่นให้มา เลี้ยงหมูป่า เอามาไว้ถ้าหั่นต้นกล้วยผักเนาะ ให้หมู นี่แหละก็เป็นมีดเก่าๆ ที่บ่ใช้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ใช้ประโยชน์ได้เด้ คมดีอยู่ เป็นเหล็กแท้พี่น้อง บ่งอ บ่งอเด้ ดีดี เทออกก่อน มีแต่ประเภทพวกน้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันของเด็กนักเรียนพี่น้อง เร่งเดี่ยว เร่งด่วนเช้าๆ ผัดต้มทอด แต่ว่าก็ใช้อยู่เด้พี่น้อง ช่วงหนึ่งอะ ช่วงเลี้ยงหมูน่ะ เอากุญแจคล้องคอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหลงหน้าหลงหลัง ขออภัยเด้อค่ะ ถ้าเอาใส่ไว้จั่งซี้ก็เจ็บพี่น้อง เจ็บคิงเจ้าของก็เลยจำเป็นได้แขวนคออยู่ตลอด ถ้าเห็นคลิปหนูแขวนกุญแจก็ขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ สะดวกในการอยู่นำ ไปไสมาไสก็บ่ได้ลืมบ่ได้หลงหม้องพี่น้อง พู้นน่ะ มาเบิ่งแกะสนิมช่วยกัน แกะสนิมเตาแก๊สออกก่อน เทิงสนิมเทิงน้ำมันเนาะ น้ำมันหกใส่เวลาทอดอิหยังจั่งซี้เนาะ โดนโดนเด้นี่ จนว่าเพิ่นเกาะสนิม โดนหลาย บรรยากาศหลังครัวเลยพี่น้อง หลังบ้าน หลังบ้าน ครัวอยู่ข้างในค่ะ สิได้ทำครัวข้างนอกอยู่ดอก บ้านจั่งสิบ่อั่ง ของหลาย บางเทื่อก็มีกระสอบข้าววางนำเด้อพี่น้อง ข้างหลังบ้าน เป็นหยัง เพราะว่าเล้าเพิ่นสูงจั่งซี้ หนูก็เอาลงไว้ต่ำๆ ก็คือเอาไว้ในบ้านในครัวนี่ล่ะ เป็นบางส่วนเล็กน้อยนะ ถ้าวันว่างๆ ก็จั่งค่อยเอาข้าวลงมาจากสางจากเล้ามาไว้เนาะ เอามาไว้ เพราะว่า อยู่ดีๆข้าวหมดจั่งซี้ก็กุญแจต้องใส่ไว้เด้อค่ะ แล้วคือเราบ่ได้อยู่บ้าน บ้านกว้างขวาง ออกไปนอกทุ่งน่ะพี่น้อง ไปนอกทุ่งแหน่ แล้วก็เจ้าของก็ออกไปสร้างรายได้พี่น้อง ยากจน ต้องทำมาหากิน รับจ้างหาเช้ากินค่ำ หาเงินซื้อกับข้าวอาหาร แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนาพี่น้อง ช่วงทำนาก็ต้องไปดูแลนา แล้วก็ต้องเก็บเงินเนาะ หาสร้างรายได้พี่น้อง ขออภัยเด้อค่ะ หาสร้างรายได้ไว้ซื้อปุ๋ยพี่น้อง แข็งบักอย่างคัก เพราะว่า นี่อุปกรณ์หนึ่งที่เป็นการ อย่าไปทำตอนที่มีแก๊สเด้อพี่น้อง นี่หนูถอดแก๊สแล้วเด้อนี่ แก๊สหมดมื้อเช้าพี่น้องนี่ แก๊สหมดตอนเช้าๆ ปอกแขนเสื้อใส่พี่น้องเลย ขออภัยเด้อค่ะ ล้างจานเสร็จแล้วเนาะ ล้างจานเสร็จแล้วก็เลย นี่ สนิมหัวตะออกแล้วพี่น้องนี่ นี่ล่ะ ช่างซ่อมบำรุงเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่า เป็นหยังเฮาคือจั่งแก๊สเบิดเร็วแท้ นี่สาเหตุพี่น้องนี่ บ่ได้มาซ่อมบำรุงคือหนูนี่ ก็ใส่แก๊สวื้อวื้อวื้อ เป็นหยังคือบ่แฮงบ่แฮง ที่แท้ ที่แท้อย่าตีจนว่าให้เพิ่นหักเด้อล่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ เพิ่นหักสิได้เปลี่ยนหัวแทนเด้อ ตอนแรกหนูใส่อันนั้น ใส่น้ำยาล้างจาน ใส่น้ำยาล้างจาน ล้างจั่งใดก็บ่ออกพี่น้อง ทีนี้ ก่อนหน้านี้หนูได้ล้างซะก่อนเด้ หนูจั่งค่อยเอาออกมาโชว์ แสดงว่ามันดำเติบเนาะ หนูก็อยากอายพี่น้องอยู่เด้ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ <laughs> นี่ล่ะ หนูเลยถลกแขนเสื้อขึ้น เพราะว่ากลัวเสื้อเปื้อน โอ้โห ย่างหลายขนาด ไขมันนี่ล่ะพี่น้อง ไขมันจากน้ำมัน ก็ขูดดังขูดขวดได้เด้อพี่น้อง ก็จะทำเป็น EP ไปเลยเนาะค่ะ ทำเป็นหนึ่งรายการไปเลยเนาะ ในการล้างครัว โอ้ มีดมาโดน นี่แหละ ถ้าพี่น้องมาเอาสนิมออกก่อน ก็ล้างเท่าที่เราล้างได้ล่ะพี่น้อง ก็ยังดีกว่าบ่ได้บำรุงเพิ่นไว้เนาะ ตอนแรกก็สะอาดดีอยู่ดอก อันนี้ เอาไปเอามา หนูไปทำงานหลาย บัดทีนี้ทำอย่างอื่นด้วยแรงคนเดียวพี่น้อง บ่เป็นหยัง ค่อยๆ ทำไปทีละอย่าง มานี่ก็มาทำ โอ้ ดำเด้พี่น้อง ดำอยู่เด้ ยอมรับว่าสกปรกหลายอยู่ ที่สกปรกก็มาทำความสะอาดออกเนาะค่ะ เอื้อ ปกติตรงนี้เนาะ แนวมาขันออก แล้วก็เอาออกมาล้าง หนูเพิ่นบ่ ขออภัยนะ กองหัวใส่พี่น้องเลย นี่ล่ะ บ่ได้มีแนวน็อตมาขันออก ปกติขันออกแล้วก็เอาหัวตัวนี้มาล้างออกเนาะ ตัวนี้ก็จะได้ล้างได้ง่ายๆ แต่ว่าบ่ได้เป็นช่างปานนั้นเนาะ ก็ได้เท่านี้ก็ดีแล้วพี่น้องเนาะ ขออนุญาตตักน้ำก่อนเด้อค่ะ โอ้ โอ้ ปวดขาอยู่เด้อ ชาวนาพี่น้องไปมุดตมนำมื้อวาน จ้ะ เว้าอย่างคือได้ไปมุดตมนะ ไปอันนั้นแหมพี่น้อง สิดำปื้อๆ ละ ใส่สก๊อตไบรท์ตัวดำ ตัวขาวก็เอาไว้ถ้าล้างถ้วยชามกินเด้อค่ะ ตัวนี้ก็ สก๊อตไบรท์ตัวนี้ก็จะเป็น เอาไว้ถ้าใส่ที่สกปรก ไว้ถูพื้นไปเลยนี่ ถูพื้นถูหม้อ นี่ ถูหม้อไปเลยเด้อค่ะนี่ ก็จะมีอีก อ่ะ ใส่น้ำยาตัวนี้ก่อนพี่น้อง อืด แสบมือเด้อบัดนี้ ใส่น้ำยาตัวที่กำจัดสนิมเลยล่ะนี่ นี่ แต่ก็ออกดีอยู่พี่น้อง ได้ผลของเพิ่นอยู่ กำจัดสนิมออกในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้ถูอยู่พี่น้อง เหงื่อแตกพากๆ พากๆ เลย เสร็จแล้วพี่น้องนะ โอ้ สนิม สนิมอย่างหลาย พู้นพี่น้องออกยาวยาวอยู่ ถ้าได้น้ำยากัดสนิมเพิ่น โอ้ บ้านอีสานเรียกว่ายอยาว ก็ดีอยู่ ไคกว่าบ่ได้ถูอยู่เดะ สะอาดอยู่บ่ สะอาดได้เท่าที่เราสะอาดนี่แหละ ดีกว่าบ่ได้บำรุง โอ้ เอาไปใส่ขัน ขันน้ำก็สกปรกอยู่เด้อพี่น้องขออภัย ขันน้ำก็เป็น ไปซื้อขันมา ขันใหญ่ก็แตกพี่น้อง พื้นเดี๋ยวนี้สูงขึ้นมาอยู่ค่ะ อืด ได้กึ่งขันน้ำเลยบัดนี้ บัดนี้สิเอาไปใส่อ่างเลยบัดนี้ โอ้ คือฉลาดแท้หนูนี่ ขออภัยนะ ตรงนั้นเป็นถังน้ำ เปิดน้ำเด้อพี่น้อง โชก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 ไว้อยู่นะ เดี๋ยวสิเก็บมีดก่อน อุปกรณ์มีมีดมีค้อนเด้อพี่น้อง ถูออกจากคาวก่อน งานซ่อมบำรุงพี่น้อง ซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุง อุปกรณ์หุงต้มนี่เป็นปัจจัยสำคัญเนาะนี่เนาะ ถ้าบ่มีนี่ โอ๊ย ลูกชายหน้างอหน้างัง เพราะว่าดังฟืนเตาบ่เป็นพี่น้อง ได้ดังอยู่เดะช่วงหนึ่ง ช่วงทำอาหารให้หมู ก็เป็นไม้ฟืนหมดแล้วพี่น้อง ก็เหลือเศษกองกองอยู่แถวนี้ เป็นเศษไม้ใหญ่ๆ ก็จะพยายามหั่นออกมาไว้ท่าหุงต้มอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ทำดอก ได้แต่เว้าซื่อๆ เพิ่นว่า เพราะว่า โอ้ เหงื่อไหลปอกๆ เลยนี่พี่น้อง เหงื่อค้างออก เพราะว่าต้องไปสร้างรายได้แหม ถ้าไปมัวแต่ทำทีว่าดังไฟเตาอยู่นั่น บ่ได้กินดอกพี่น้อง หนูก็เป็นคนขี้คร้านตื่นสวยอยู่ ต้องใช้เวลาตื่นแต่ดึกตี 5 พู้น ก็ต้องมานั่งเป่าไฟบางเทื่อ ก็ถึง ขออภัย ก็ถึงเรื่องอัน เป่าไฟฟืนเด้อค่ะนี่ ฟืนลงพื้นดินเนาะ โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกนี่ ดินเปียกนี่ ถ้าบ่ได้ใช้เตานี่ โอ๊ย ดังยากพี่น้อง ต้องหาอุปกรณ์อยู่เดะ ในการต่อเชื้อเพลิงจ้ะ หาฟืนน้อยมาอ่อยอีกเด้อค่ะ ลูกชายหน้างอเลยว่ะ เพิ่นว่า <laughs> ขออภัยนะคะ พูดบ่เพราะ ลูกชายหน้างอเลย พากันไปโรงเรียนสายพร้อม เตาแก๊สเบิด ก็ได้มาทำเป็นหม้ออบเตาลมร้อนเนาะ ก็เอาหม้ออบเตาลมร้อนออกมาล้างอยู่บ่หั้น โดนเติบบ่ได้ใช้พี่น้อง ใช้แต่เตาแก๊สแล้วก็บ่ได้ใช้ไฟฟ้า ถ้าได้ใช้ไฟฟ้าก็บ่ได้ใช้เตาแก๊ส ก็จั่งซี้เนาะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ จั่งใดอย่างหนึ่ง ด้วยเวลาและภารกิจนะคะ อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เอา ได้ส่ำนั้นล่ะ ได้ส่ำนั้นก็ดีแล้วพี่น้องมา ไป ขอบคุณที่มาช่วยนะคะ ในการล้างเตาแก๊สของข้อย ไปทำความสะอาดบ้านจ้ะ มาพี่น้อง นี่ในบ้านหนูจะเป็นจั่งซี้ล่ะ รกรุงรัง กวาดบ้านพี่น้อง กวาดบ้านไม้กวาดกะจั่งซี้ล่ะ หนูก็ใส่ดันฝุ่นเอาพี่น้อง ใส่ผ้ามัด ผ้ามัดกับไม้ถูนี่ ไม้ถูตัวนี้ กวาดบ้าน ไม้กวาดหาบ่เห็นก็ใส่แบบนี้ แต่ว่าฝุ่นออกดีกว่าพี่น้อง ฝุ่นออกดีอยู่ เพราะว่าลูกหนูเพิ่นบางเทื่อเด็กน้อยพี่น้อง ใส่รองเท้ามาเลย เป็นพื้นดิน พื้นดินพื้นทราย มาพี่น้องมา ทำความสะอาดบ้านไปนำกันพุ้นละ บ้านหนูก็รกรุงรังนี่ล่ะ เบิ่งไปด้วยกันเลย ข้างในซอกบ่ทันได้กวาดเลย สิต้องใส่ฟอยล์หรือว่าลากออกมาเนาะ กวาดพื้นออกไปก่อน นี่อีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้อง ช่องนู้นก็จะเป็นช่องเสื้อผ้า แล้วก็ทำความสะอาด มาพี่น้องมากวาดทางหน้าบ้านนี่ หน้าบ้านหนูก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ บ้านอีสานของเรา บ่ทันได้ตีฝ้าดอกพี่น้อง ฝ้าบ่ทันได้